เดี๋ยวทางนั้นเราจะพยายามไหนครับ ก่อนไปเบิ่งบนเราย่าม โอ้ย ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้ ว้าลงอีกแล้วครับพี่น้องครับ ลงเป็นฝูงเลยพี่น้อง
โดดด้วยครับพี่น้อง
กำลังไหลลงมาพี่น้องไหลลงมา โอ้ยกระโดดลงครับพี่น้อง
มัน
มื้อเช้านี่ประมาณจักโมงพ่อลุง
7 โมงมื้อเช้า
พ่อลุงมาผู้เดียวบ่
โอ้มื้อเช้าบ่มา5 โมงกว่า
ตี 5กว่า
เออตี 5กว่า
มันเป็นลักษณะจังไดเนี่ย
มันมามันก็เห็นลอยเต็มน้ำเลยเต็ม
ต้นเต้นกระโดดขึ้นไปกระโดดมานี่บ่
มันโดดลงนะคู่โคบเลยนะ
โอ้จัก
นี่มันเต้นลงจากหูทอนี่
เป็นดอกเห็ดเลยบ่
เออ โดดเป็นขาวปลาดอกฝายยังวะ
โอ
โค้โคโคยืนห้องผู้เดียวอยู่ดีนะดิ
โอ้ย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 พี่น้อง
บ่มีบ่ทันมีคนมานะ
ได้จักกระสอบไปซ้อม
หากลัว
<laughs> ข้อกระสอบ
เออหามีแต่กระสอบใหญ่เด้ตัวน้ำตาล
โอ้ สอบไง ประมาณ
สองถังน้ำแข็งถังเขียว
ว้าว
บ่เบิดจำเนี่ยสองถังบ่เบิดจำใส่กระมังอีกสองกระมังมังใหญ่
โอ้ มันสิลงอยู่สิสุปีบ่พ่อลุง
ลงทุกปี พี่กายก็ได้แบบนี้นะพี่กาย
ลงคักลงแน่เนาะ มันคือลงแต่ป่าเดียวหึ
มันแต่ว่าบ้านนี่มันลงมือเดียวตะกุมนี่
บ่สมมื้อแรกมื้อนี้แม่นบ่
เออมือนี้มือแรก
แล้วพวกปลา
บ้านนี้มีแต่ปลาแนวอื่นอ่ะบ้านนี้
แล้วไปเผาอยู่ไทยคือบ่ลงหึ
มีแต่ขึ้น
โอ้ไปไทยมีแต่ขึ้นบ่มีลง
เออมีแต่ขึ้นแต่ว่ามือมันจะขึ้นมาโดดเที่ยวไปใช่มือ
บ่
เออ
แบบนี้ทุกปีแม่นบ่
อืม
โอ
พอ้เขาใช่มันจะขึ้นมาแต่หวย
ขึ้นมาแต่ห้วย
เออตัวนี้มันลงจากทศ
เราจะจับไฟ
โอ้ยไปเบิ่งมันมาท่อวางมันสิลงน่ะขาวทีบเลย
อีนี่นะ
เออหัวเป็นมอนเลยเป็นแพ
ว้า
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
มื้อเช้านี่บ่
มาเช่า
ว้า
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งผลแล้วเป็นตันผุน
บ่
เออ
พี่น้องครับ
มันขึ้นเป็นแพมืดมันก็พังลงมาที่ละกลุ่มที่ละกลุ่มนะ
ว้า
มันมาที่ละกลุ่ม
มาเดือนละกระสอบสองกระสอบแล้วเนาะ
เออมาทีหนึ่งโอ้ยว่ายังกระสอบเป็นทีหนึ่ง
โอ้ครับพี่น้องครับนี่คือคน
แต่มันอยู่ในน้ำนี่เต็มคือเก่าได้อยู่ในน้ำ
เต็มคือเก่าแม่นบ่
เออ
แต่มันบ่ทันกระโดด
มันบ่ลง
โอ
มันต้องลงกับ้ลงโตขึ้นก็ขึ้นนะ
เนี่ยครับพ่อลุงเพิ่นเคยได้สู่ปีสู่ปีพี่น้องครับมาเล่าสู่พี่น้องฟัง
โดดขึ้นโดดลงโดดขึ้นโดดลงไอ้โตที่ลงมานี่มันสิลงห่วย
ลงห้วยเลย
เออไอ้ปลาที่ขึ้นมาน่ะมันทออยู่นี้
ลอยจากมาแม่นบ่
เออเราจะว่าโดดขึ้น
ตอนแรกนี่น่าสิเป็นปลาขะแยงปลากดเนาะ
ปรากฏอ่ะมีแต่ลง
ไปไทยเด้
ขึ้นมาลงคือเก่า
โอ้ขึ้นมาลงขึ้นไปคือเก่า
ขึ้นมาหอดมาตู้นี่มันขึ้นบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
เออ
มันก็ถอยลง
ถอยลงคือเก่า ส่วนมากได้ปลากดหลายบ่
บ่นี่ขนาดถ้ามีปลาขาวแล่นขึ้นได้เด้อนี่
โอ้
ปลาขาวปลากดแล่นขึ้นได้เด้
แล่นขึ้นจากคุณนะ
ว่ามันลงช่องของผมมันแล่นขึ้นได้ตั้งหูทอ
อีหลีเนี่ย
เออ
ปลา
วาง 3-4 กิโลนี่แล่นพูด
เห็นเลยเนาะ
เอาบ่ได้ดอกปลาเนี่ยพวกนี้คันมันลงถืออยู่ถ้ามันขึ้นนี่แล่นขึ้นเลย
แล่นขึ้นบ่มีหยุดเลย ขึ้นจวดจวดเลยเนาะ
นี่แหละมันขึ้นน้ำหูน้ำน้อยนะ
โอ้
มันบ่ได้ขึ้นน้ำหูน้ำหลายนั่นหูน้ำน้อยๆแต่มันแล่นขึ้นริบริบริบเลยแต่เบิ่งมือแรกเดียวมันสิแล่นขึ้น
โอ้ ห่วยอีหลีบ่
เออ
ห่วย
แล่นขึ้นน้ำหูน้อยๆ
อยากมาเบิ่งเด้ว่าได้แบบ
มันบ่เห็นมันดอกกลางคืนนั่น
บ่แต่ว่าส่วนมากถือตรงนี่ถือ
ถ้าเบิ่งมันสิถือข้างบ่มาแรงแต่ว่าส่วนมากมันถือได้ทุกปี
ตกทุกปีเนาะ
แต่ทุกปีมันถือ
ปลากุ้มนี่มันสิลงมือเดียวแม่นบ่
บ้านนี้ลงมือเดียว
มือก็สิเป็นปลาอีไทยอิหยังล่ะเนาะ
เป็นไทยไปลงก็ลงห่างบัด
อ๋อลงบ่
ลงคือกันหลังห่างนะบ่คือมันนี่
ลงบ่หนาเนาะ นี่ครับพี่น้องครับผู้มีประสบการณ์
วันแหเธอเดียว50 กิโลเนาะมันลง
หลายสิบปีครับพี่น้อง ฮะ
วันแหในนาฝายเธอเดียว50กิโล
ตัวเดียว50โล
เธอเดียว
โอ
วันแหมันล้งมาเป็นก้อนเลยเด้
สิบก่อนเลย สุดยอดพี่น้อง
แต่เอาเอิกดันไว้แล้วว่าตรง
บ่
แก่ผู้เดียวเนาะเอาใส่เต็มกระสอบนึงเอาเอิกดันไว้มันดันคนนะปามดันลง
บ่ โอ
โอ้ปีไก่
้ สุดยอดเนาะปีนี้บ่ทันพออยู่แม่นเนาะ
พ่อมันก็ไปเศร้าดิ
โอ้พอไปสอบเนาะได้5กระสอบ
หากระสอบพกกระสอบนี่ละ
พี่น้องครับ โอ้หลายครับพี่น้อง
อันมันลงมันลงกลับเลยมันบ่ลงเบิดซื่อๆเด้มันรอฝนนี่อันฝนตกเดียวนี่กระจากลงเดียวนี่
ไหลลงเลยแม่นบ่
มันรอฝน ถ้าเบิ่งมือเนี่ยมันสิลงอยู่เลยมันฝนสิตก ย่านแต่มันสิอังไว้เท่านั้นละ
น้ำทางนี้มันสิอังแม่นบ่
น้ำห้วยมันสิอยู่นะแต่น้ำห้วยบ่อยู่มีสิทธิ์ได้อยู่คืน
บ่ทัน ไปอีกมื้อนึงเนาะ
อย่าแต่น้ำมัน
ปลากุ้มปลาหยังนี่แม่นบ่
ฮะ
ปลากุ้มปลาหยังนี่บ่สิลง
ลงคือกัน
โอ้ทางนั้นก็ยาม
ถ้าฝนถ้าน้ำบ่อยู่นะ ย่านน้ำห้วยมันอยู่มาฮอดนี่ละฮอดโค้ง
โอ้
แต่ว่าตัวนี้ถือคือเก่ามันเพราะว่าน้ำมันทับอยู่นะ
มันกระโดดที่โตเนาะ
แต่ว่าทางใต้เบิดเสีย แต่หนีได้คือเก่า
ครับพี่น้องครับพี่น้องยามตรง
ผู้เฒ่าได้ปลาขาวตัวนึง
ลูกหยัง
ปลาขาว
คือโต้งนี่บ่
ได้ประมาณ2 โลกว่าตัวนึง
ปาด
2 โล 7ก็ มื้อนั้นได้3 กิโล 9มื้อก่อน ได้3 กิโล 9นี่มันเสียขนาดวางแหน่
โอ้ วันนี้ยังถึงเนาะ
ปลามันลงมาท่อวนอยู่นี่
โอ้มันมาวนอยู่ขัน
มาวนอยู่นี่หัวกลาง
มาวนอยู่หน้าท่อเนาะ
มาวนเล่นน้ำเสียบัด เล่นเมื่อยแล้วก็ลง
บ่ ลงๆขึ้นๆอยู่นี่แล้วเนาะ
อยู่นี่ละ บ่ขึ้นพวกนี้ลงมาแล้วแล้วเลย
โอ้ลงสิบ่ขึ้นแม่นบ่
มีแต่จะลง
ลงยาวอย่างเดียว
กันลงมาแล้วแล้วเลยมีแต่ลง
โอ้
ไอ้พวกขึ้นที่มันดันขึ้นเรื่อย
การขึ้นเรื่อยมื้อแลงแน่นอนน่าสิขึ้นเต็มที่เลย
พวกนี้นี่ลงไปเลยบ่ขึ้น
บ่ขึ้นเลย
คุณแล้วยุคหวยคุณละตัวไหนรอดก็ยุคหวย
อ๋อ พอลงบ่ได้ยามง่ายบ่นี่
ยามมือหนึ่ง
ยามขึ้นไปแล้วบ่
ยามไปแล้วยามไปถึงได้ปอม
โอ้ได้หลายบ่
ได้ประมาณ10 โลวะ
ว้าพี่น้องครับ บรรยากาศ หาอยู่หากินบ้านเฮา
คนมันกวนหลายปลามันบ่ลง
แม่นมันรอจังหวะ
คันคนบ่กวนนี่โอ้ยพังลงแล้ว
เขาเอิ้นฝายเขาเอิ้นหยังพ่อลุงนี่
น้ำฝาย กะเล่า
ฝายกะเหล่าเนาะ พ่อลุงมาเอาทุกปี
ฮะ
แม่นพ่อลุงเอาไปปีละตันมานั่งนี่
ไอ้นี่
ปีละตัน2 ตันมานั่งลุงเอาไปนี่
ปีหนึ่งได้เป็นตันแล้ว
เนาะ โอ้สุดยอดครับ
ได้ผู้เดียวหลาได้หลายพวกนั้นบ่ได้หรอก
บ่เคยได้เนาะ มื้อเช้านี่เป็นตาสะอ่อนเนาะ
เมื่อเช้านี่ประมาณ500-600 โล
500-600 โลหมดเลยเช้าปาด
เออเช้า เฮ้ย สิเกือบกว่านั้นโอ้ กระสอบหนึ่งมันตั้งเกือบพอ 100 โล พอบ่เนาะ สอบปุ๋ย
ปุ๋ยน้ำตาลเนาะ
เออ ปุ๋ยน้ำตาล โอ้ ย่อบ่โทษเลยคนเดียวเนาะ
ย่อบ่โทษเลย
หนักกว่าเขาเด้อบาท
แม่น หนักกว่าเขา
เกือบ 100 โลละกระสอบหนึ่ง
เอาพี่น้องครับ เอาจ้อๆ นี่แหละครับพี่น้อง เอาจ้อๆ ดีกว่า ปลาจะมาอ้ออยู่ข้างหน้าฝายเนี่ยครับพี่น้อง โอ้ ถืกอยู่พี่น้องครับ